จังสี่กะแซ่บเด้อครับเด้อ มาจัดได้ครับผมเอาไปคั่วก็ได้ออมก็ได้ย่างก็ดี นี่ครับผม แบบนี้กะแซ่บ
เอา อาหารหมด
เอาเป้กับข้าวหมดเลยเด้เนี่ย
ฮะ
กับข้าวหมดแล้ว
มี
โอ้
มีมีวัตถุดิบมา
ย เตรียมวัตถุดิบมาพร้อมไหมนะ
วัตถุดิบวัตถุดิบ
โอ้แผนแผนสำรองแผนสำรอง
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดให้กินเนี่ย ฮะ
แผนสำรองมาเนี่ย
แมนมาไก่แห้ง
โอ้ยไม่ได้ใส่อะไรเนี่ย
โดนๆมาทีฮะ
ไม่ได้ทางไหนเนี่ย
พูนพระรามสองพูนแล้ว
ปัดทู
รถติดกินหยังเฮ็ดหยังให้กิน
นะ
ฮะ
เย็บด้านไหนเนี่ยเมนูอย่างไง
โมโหเฮ็ดหยังเฮ็ดให้กินเนี่ยเอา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 
เอาจังซี่เลยป่ะ
เออสิละ ลองเบิ่งลองเบิ่ง
ปาดมาแต่ไก่เพิ่นวะอีหยังไงเนี่ย
ได้หยังก็กิน สินั่งถ่าเด้อนั่งถ่านี่เด้อ
เออ โอ้ลิ้นโอ้ก้อยก้อยก้อยเงามันน่ะ
เออโอเคโอเค เออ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  เอาแบบ
ปิดร้านน่ะเด้เนี่ยอุตส่าห์เฮ็ดให้เด้โอ้ลูกพี่เอ้ย
โอ้ ไม่ได้มาตั้งใจมาตั้งใจมา สุดฝีมือเด้อ
ไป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 ลองเบิ่งลองเบิ่ง
อย่าไปนั่งถ่าพุ่นเด้อ
เนี่ย แบบนี้ต้องพิเศษเด้เนี่ยแบบพิเศษเด้เนี่ยพอก้อยให้ปิดร้านเลยเด้เนี่ย
เออ ไปแล้วนั่งถ่าแล้ว
ไปครับท่านผู้ชม ไปลองเบิ่งไปลองเบิ่ง เมนูแบบนี่ก็คือตามใจพ่อค้ามากกว่าได้จัดเลยครับผมขึ้นมาแต่ไก่ขึ้นมาก๊อกสองไป นี่ลิ้นงัวครับผมแต่แดงว่าร้านนี้เพิ่นเฮ็ดดีครับผมลอกอย่างดีเลยเนี่ยปกติเขาต้องไปใส่น้ำร้อนลวกก็ รอๆออกอันนี้แบบ มือฉมังเลยเนี่ย ลิ้นงัวครับผม แบบนี้ประมาณเกือบโลกว่า เกือบโลกว่า นะ ส่วนนี้เพิ่นเอามาก็ส่วนนี้เก็บไปใส่ต้มเนี่ย อันนี้ก็ขี้เหนียว เอาไปเฮ็ดเป็นโยงเป็นย่างแล้วกันเพื่อส่วนเงาหัวเอาไปก้อยมันจังเนื้อมันพลอยเดียวครับผมกรุบๆนึบๆดี เนาะ จัดให้เพิ่นก็ได้ ได้ลิ้นมากันขี้ย่างกับขี้โดนเอาก้อยดีกว่า เอาแบบบ่ใส่เลือดแห้งๆ ไปครับผม นี่แบบนี้มันๆเนี่ยเวลาย่าง แนะนำ ย่างกับแซ่บย่างก้อยอ้อมก็ได้ขัวลิ้นก็ได้นะครับผมได้หลากหลายเมนูด้วยนี่ ซอยบางๆแน่นึง โอ้ปิดร้านแล้วก็ยังเฮ็ดอยู่เนาะท่าน ลูกค้าเอ้ย ของแท้ มีก๊อกสองอุตส่าห์ปิดร้านแล้วยังเอากับเขาไม่เฮ็ดอีกโอ้ยสมือปิดร้านก่อนตัวนี้ คันเอาไปขัวกับแซ่บด้วยครับท่านผู้ชมด้วยครับ ลงไป ตำรวจทั้งมาผมจิตจาแน่นึง ขาบ่ได้สร้างสีสันดับกลิ่นข้าวหน่อยนึง ขันยาคดีกับบักสี่สิบลงไปพร้อมครับพรม ไปปรุงครับ จิตจ้าหน่อยนึง ก็ขัวใส่เครื่องปั้นเอาครับ พริกป่นครับผมปลาก็ได้ครับผมปลาจองหนึ่ง เดี๋ยวไปจัก จองเครื่องแล้วกัน ผมจะใส่อันนี้ก็ได้ ค่ากันไป ใบมะกรูดคาไปได้ครับผมหอมๆนะครับหอมๆใส่ลาบมันจังแซ่บ นี่ กันเดซีนสั่งกิโลมาอยู่บ้านนะซอยหอมโอ้ยเตะดังหินๆเลยนะหอมมาสั่น หิว อัตโนมัติเลย ซ้ำนี่ก็แล้วเลยเนี่ย ก้อยลิ้น นี่ จังสี่กะแซ่บเด้อครับเด้อ มาจัดได้ครับผมเอาไปคั่วก็ได้ออมก็ได้ย่างก็ดี นี่ครับผมนี่ แบบนี้กะแซ่บ จัดไปจัดไป ของหวานโรยหนาครับผม ขาดบ่ได้ไฮไลท์ signature ทางร้าน แน่ โรยไป พาเพิ่นแซ่บ โรยไปหลาย อุตส่าห์มาแต่ไกล เอ้ยคือมาเห็นสีกับน้องนุงมาเห็ดปิดร้านมาเลยได้เนี่ยพากันก็กินเขาครับผม
โอ้ หิวหิวเนาะโอ
นี่พอดีอ่ะพอดีอายมัน มีกอก้สองมา
เขาเห็นยังฮะ
ก้อยลิ้น ก้อยลิ้น
ก็เรียนมันนี่
เออก้อยดิบ
โอ้ยยังเรื่องยังเรื่องนี่
เหลืองโอ้อันนี้รสซองรสซอง
ใส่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 ลองลองดูมันเป็นไง
เออรสซองรสซองนี่ แบบนี้เลยนี่ สุดท้ายครับผมปิดร้านเมื่อไหร่ละ ปิดร้านอันนี้มันเพิ่งจะสี่โมง
อืม
ผมปิดร้านตั้งแต่บ่ายสองกว่าๆครับผม นี่
ผมเอามา
ลูกพี่กะ <laughs> บ่แม่นหยังดอก
แบบนี้แบบนี้
เก็บร้านมาเลยนี่ดีบ่เห็นแต่หลังคา
โอ
เรื่องของเรื่องเจ้าถืออันนี้พร้อมนะ
้
เออไอ้สั้นๆบ่ได้เห็นให้กินนี่นี่
คุณอยากเนาะเห็นร้านเปิดอยู่ก็เลยแวะเข้ามา
ว่าอันนี้
จะไหน
สี่โมงเหรอเนี่ย
ซื้อมาแล้วจะไหนก็ต้องเห็นให้กิน
แน่
คิดว่า
ว่าแล้ว เออไปไปไปครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คือว่าแหละครับผม
<laughs> อืม อีกอย่างก่อนไม่นึงก่อน
เมนูก้อยลิ้น
ก้อยลิ้นครับก้อยลิ้น
นี่ก้อยลิ้นดิบเนี่ยแบบนี้ ตัวส่วนเนี่ยจัดดักได้หลากหลายเมนูหลายอย่างเลยนี่มากๆเลยนี่นี่
อืม
เอามา
โอ้
มันเฮ็ดได้หมดว่าไงหรอกไม่ใช่ปัญหา
ตาม
เอฟ ซี ทางไหน
พระรามสอง
เออรามสวงเปยกินไก่บางพี่เนี่ย
สิบกว่าปีแล้วครับสิบกว่าปีแล้ว
แน่นอนแน่นอน
ในปีที่เจ็ดผมเลย
อ่า